ถึงสวนข้างล่าง มาอีกแล้วไอ้ตัวเนี่ย ดีอีกรอบนะคะ EP 2เอ๊บ นี่ตัวนี้กิน ใบไม้ใบเคลแต่จะมาว่าเคลไปปั่น กำลังสิงามฝนตกใส่ เคล อันนั้นเป็นแตงกวาดอง ได้เยอะมากแล้วอร่อยมากกินหมดแล้วขวดหนึ่ง อันนี้ ใบผักแป้นดอกผักแป้นเห็นปะ ส่งมาให้ขยายออกอีก ขยายเยอะๆมีเยอะๆดีกว่าไม่มี นั่นฟักทองพัน คยองรี แล้วก็ ตะไคร้งามมากตรงนี้ตะไคร้ ตะไคร้ พูดนะยายไม่พูดแล้วอย่าบอกเดี๋ยวข้ามไปฟังนู่นเดี๋ยวต้องไปดึงกลับมาด้วยนะ เดี๋ยวมาเก็บ อันนี้ก็พริกหวานอยู่ข้างใน อันนี้หมากเมลอนเพิ่ง ให้หมาก เพิ่งให้หมากโอ้ยโอ้ยโอ้ยมันหมาก อันนี้หมากนึงเดี๋ยวจะเอาเนี่ยมาวาง เดี๋ยวจะมาถอดยางใส่ยาง น้ำออก นี่หมากหนึ่ง เสียงไว้เพราะว่าแดด โอ้ยหมากหนึ่ง ใส่ละ คนส่งไปก็บ่เห็น โอ้ยอยู่ใต้ใบ มีอยู่ได้อีกหมาก กำลังดอกหมากน้อยเต็มอยู่2 เดือนก็หนาวได้กินอยู่ดอก2 เดือน กะเพรากำลังแตก ว้ายอันนี้เราจะมาตัดออกไม่ได้แล้ว ไปทางพี่ไปทางพี่ ไปน้ำให้คุณ อันนี้เห็นบ่ ติดมาใหม่ เดี๋ยวจะมาตัด มะเขือเทศออก นี่ใบกะเพรางามมากเลย เดี๋ยวโอ้โอ้โอ้ งานพากันถอนหญ้า เมื่อวันพฤหัส ใบกะเพรา ดาวเรืองงามบ่ ดอกดาวเรือง หอมมากดอกตุ่มเยอะแยะเลย ผัดกะเพรา ก็ปล่อยให้ เมลอนเลื่อยไป ก็ติดหมากไปเรื่อยๆ ต้นพริกหน่อยเราจะได้เอาใส่กระถางเข้าไปในโรงผัก อันนี้คือต้น มะละกอ กะเพรา มะเขือโตเหล สวยต้นนี้งาม อันนี้มะเขือเจ้าพระยา หวานหวานหน่วยใหญ่ๆงาม ได้หน่วยเดียว กินหน่วยเดียว อันนี้ก็ทันได้ติดหมากอยู่หัว มะระขี้นก น้องเอ็มให้มา เดี๋ยวเอาไม้มาเสียบให้นางขึ้นเร็วๆ ได้กินทัน นี่คือมะเขือโตแล้ว เขือโตแล้ว ไม่เด็ดใบ ไม่มีเวลาเนาะ ทำงาน เดี๋ยวอีกนี่อยู่ 4 มื้อละสิจัดหนัก เขือโตแล้ว อันนี้เป็นผักกาด ผักกาดห่อ ผักกาดห่อออกมาแล้ว เนี่ย ไอ้ ศัตรูพืชตัวเนี้ย กินใบผักกาดห่อมาก บักแมง อันนี้ บ่อยากฉีดยาเนาะ เหลือมันค่อยสิได้กินเด้นี่ อันนี้กะเพรา กะเพราอยู่หั่นก็บ่ได้ปลูก มันงามกันเนาะ มะเขือเทศก็ใกล้สิเนี่ย ก็ให้ใหม่เรื่อยๆ โอ้ เดี๋ยวตุ้ยมามัดมะเขือเทศเดี๋ยวนี้ นี่มะเขือเทศเชอรี่สีแดง แดงแล้วหวานๆ นี่มะเขือโตแหล สีม่วง ดอกหลายอยู่ หนึ่ง สอง สามหมากแล้ว มะเขือม่วง ย้ายจากข้างนอกมาปลูกข้างใน เพิ่งจะติดดอกใหม่ พริกหวาน พริกชุ่ม อันนี้ก็ ผักกาด เบ้ย เขากินใบมุนอาญะแท้แล้ว ผักไอ้พริกหยวก ดกดก ไอ้ใบกะเพรา ใบบาซิลิกฝรั่งหอมหอม นี่บาซิลิก เครือม่วง อันนี้บ่เขือยังมีเจโรยอยู่ มีแต่ใบบ่มีดอก โอ้ อันนี้ก็เมลอน กินแล้วมาเพาะไว้นะ อันนี้พริกหยวก หน่วยใหญ่ มะเขือเทศลูกใหญ่มาก เก็บไปกินเหรอได้รุ่นหนึ่ง ลูกใหญ่มาก ผักบุ้ง นำเสนอผักบุ้ง พี่ ผักบุ้ง ผักบุ้งเย็นตาโฟ เราจะทำก๋วยเตี๋ยวแล้วตอนบ่ายตอนเที่ยงนี้พูนะ พูนะงามค่ะงามเนี่ยผักบุ้ง สนใจกินกลางกำละบาท2 บาท มาเด้อ กำละ2 บาทจ้า พูนะ บักเขือกำลังให้หมากสองหมาก บักแตงโม เก็บไปไว้อยู่ห้องบ้านลูกนึง บักแตงโมจินตลาหน่อยกองโคโลอยู่น้อยน้อยน้อยเท่ากำปั้น พริกหวานอันมะเขือตอแหลอยู่ทั้งพุ่นอีกก็ตอแหลรวมๆก็จะเก็บได้อยู่ทุก ประมาณ 3 ขีด พริกหวาน งามบ่ เก็บไปหลายเลยได้เก็บไปให้ย่าหลายเนาะ ต้องเก็บไปให้ของเจ้าของ ต้นหอม บาซิลิกใบใหญ่มากเมืองดีเนี่ย หอมด้วยนะ หอมแบบ หอมไม่หิวเข่าเลย ต้นมะเขือ เอามาปลูกลาลาแล้ว หลังๆพี่ แต่บ่รู้ว่าพันธุ์ใดอะ ทดลองมาว่าปลูกช้าปลูกเร็วอันไหนสิได้กินกว่ากัน ต้นหอมแบ่ง มะเขือเทศ เมื่อวานนี้ตัดขายไปให้เพิ่น เนี่ย ตัดขายไปเมื่อวาน เฮ้ยมะละกอจ้า ต้นน้อยๆอยู่ โอ้ย ย่านหนาวอ่ะ เบิ่งทดลองเบิ่งมันสิสูงส่ำใดอยู่ในโรงผัก ก็ได้กินก็บ่หยังพอทดลองเบิ่ง หัวหอม เสือลงผักใหญ่ลงค่ะเทื่อ อ้าวมันสิสุกหรือมันสิเน่าโอ้ เนี่ย ดกอยู่เด้ พี่หน่วยหนึ่งแล้วมันมักลม เราจะหาไม้มาค้ำ เหมือนมันหนักอะ หาไม้มาค้ำให้นางก่อน มะเขือเทศดกมาก ได้กลิ่นในข้างในมันดก ให้ไม้เรื่อยๆ รวมๆนะจ๊ะ นี่แหละสวน นี่มะเขือเทศก็เก็บขายเมื่อวานนี่ก็เก็บขาย หวานเด้อเนี่ย จุ๊บ เดี๋ยวหามาเก็บแตงกวาไปดองอีก เป็ดไก่ ไก่ยังแต่เป็ด ยังอยู่ไก่สามโต กับเป็ด เป็ดคือไว้ไข่ แล้งคักแล้งแน่ ฝนตกใส่มื้อนั้น ต้นไม้หักลงเบิด เขามาตัดให้ จ้างเขามาตัดให้ ว้าว แคลมันคือสวย แต่เอาแคลไปปั่น หมากถั่วฝักยาว ก็บ่ยาวปานใด นี่ถั่ว อันนี้สงสัยถั่วพุ่ม บ่ยาว นี่ว่าบ่ยาวก็บ่ยาว เบิ่งนี่ นี่ถั่ว จะตำมื้อนั้นแซ่บๆ เอาไปตำได้ตำหนึ่งอยู่ กับ ตอนนี้จับหนูได้ ถั่วยาว เดี๋ยวมาเก็บถั่ว แครอท รวมๆ ต้นมะเขือข้างนอก บ่ทันได้กินจักหมาก น่าเบื่อ เขือมีแต่ใบ ขี้คร้านเลย บ่ปลูกละ ข้างนอกบ่ได้กินดอก ให้หมากให้ดอกบัดหนาวมา สลัดก็งาม แต่แดดมันฮ้อนเนาะ มันฮ้อนกำลังสิ นี่ กำลังขึ้น อู้ ต้องจัดหญ้าด้วยเนี่ย เบิ่งมะเขือเทศนี่ไหม้เบิดแล้วนี่ สิกินบ่ได้ดอกนี่ ส้มนี่ ไหม้เบิดแล้ว สิได้ตัดถิ่มแล้วนี่ เอาไปก็หกซื่อๆ มะเขือเทศ เชอรี่ นาย ไหม้ถิ่มเบิดมะเขือเทศ ผักก็งามอยู่เด้ แครอท ถั่วพูเมื่อวานเก็บขายให้เพิ่นอยู่ โอเคเลยนะ ค่ะ รวมๆ ส่ำนี้แหละค่ะ